AC กับ DC คืออะไรนะครับสำหรับคนที่สงสัยกัน AC เนี่ยก็คือไฟฟ้ากระแสสลับทำงาน ถ้าเปรียบเทียบให้เป็นเหมือนกับน้ำเนาะก็จะเป็นเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปไหลมานะครับอย่างรวดเร็วหลายครั้งต่อวินาที โดยที่เรามองไม่เห็นเลยนะครับส่วน DC คือกระแสตรงก็คือการที่เราเปิดน้ำจากก๊อกเนี่ยแหละคือน้ำไหลออกจากก๊อกเลยก็คือ DC นะครับโอเคนี่คือการอธิบายประเภทกระแสแบบง่ายๆนะครับชาร์จรถด้วย AC หรือ DC นะครับคือถ้าเป็นแบบตามบ้านหรือชาร์จทั่วไปสาธารณะอย่างเช่นในห้างเนี่ยก็จะชาร์จเป็น AC นะครับโดยที่ตัวกล่องเนี่ยมันจะมีกล่องพิเศษกล่องนึงแหละที่อยู่ในรถนะตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า โอ บี ซี หรือย่อมาจาก Onboard Charger เขาจะทำหน้าที่แปลงไฟจาก AC ก็คือไฟที่มาจากไฟบ้านไฟหลวงไฟตามเสาท้องถนนที่มันเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยผ่านมิเตอร์ปุ๊บเนี่ยพอเสียบเข้าไปในรถไฟ AC ก็จะกลายเป็น DC ก็มีกระแสขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็เก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าจุดหมายปลายทางของไฟฟ้าไม่ว่าจะมาจากเสาแรงดันเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตามปลายทางของไฟฟ้าจะต้องมาแปรรูปเป็น DC เพื่อเก็บในแบตเตอรี่นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือ DC ก็คือ Fast Charge นะครับ Fast Charge ก็คือจุดจุดชาร์จตามทางหลวง หรือระหว่างเดินทางไกลเป็นต้นนะครับตัว DC เนี่ยสถานีชาร์จอ่ะมันจะ convert ไฟ AC อ่ะเป็น DC ตรงที่สถานีเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เราเสียบหัวปลั๊กจ่าย DC เข้ามาในรถเนี่ยก็จะเป็นหัวใหญ่ๆนะสายหนักๆตัวที่หัวที่มันตู้มันจ่ายออกมาเนี่ยมันจะเป็น DC นะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไฟเรียบร้อยแล้วก็จะจ่ายไฟ DC เข้าไปที่รถเลยนะครับไฟ DC เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปตามสถานีชาร์จต่างๆตัวไฟ DC ถ้าเป็นประเภท DC นะมันจะชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้เร็วกว่า AC อยู่แล้วนะครับเพราะว่าขีดจำกัดของทำไมมันถึงต่างกันก็คือ AC Charger เนี่ยมันจะชาร์จกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตัว Onboard Charger ก็คือเป็นตัวที่จำกัดการรับพลังงานไฟฟ้าไฟหลวงเนี่ยแหละเข้ามาในรถนะครับส่วนผมขอยกตัวอย่างเป็นตัว Tesla Model สาม แล้วกันเพราะมันจะได้ง่ายในการเห็นภาพเนาะ Tesla Model สาม Long Range หรือ Standard Range Plus ที่เป็นตัว Highland เนาะก็จะรับไฟ AC ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ก็คือ โอ บี ซี อ่ะก็จะ Onboard Charger จะรับไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ตัวส่วนไฟ DC นั่นน่ะมันอยู่ที่ตัวแบตนะครับตัวแบตจะเป็นตัวบอกเองว่ามันจะรับได้มากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับโดยที่ตัว Tesla Model สาม Long Range เนี่ยสามารถรับไฟสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับเร็วกว่าเพราะว่าตัวสถานีมันเป็นคนแปลง AC เป็น DC แล้วก็ DC จ่ายเข้าไปในรถเลย มันเหมือนกับมันเสียบตรงเข้าไปปึ้งแล้วก็ส่งไปที่ตัวแบตเลยนะครับรถไม่ต้องทำงานหนักประมาณนี้เอง จะรู้ได้ไงว่ารถเรารองรับ AC หรือ DC นะครับคือต้องดูว่าในสเปครถเนี่ยในคู่มือมันบอกว่ารุ่นนี้สามารถชาร์จ AC และ DC Charging ได้ไหมอย่างในอเมริกา Chevy Bolt ของผมบางรุ่นที่ผลิตออกมาเชื่อไหมครับว่ามันไม่มีพอร์ต DC ให้ชาร์จดังนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถทำ Fast Charging ได้แต่ในประเทศไทยรถส่วนใหญ่ที่ขายในประเทศไทย เกือบทุกรุ่นนะครับชาร์จ DC ได้หมด มีแค่บางรุ่นเท่านั้นเองนะครับที่ผู้ประกอบการไม่บอกซึ่งมันยากมากที่เราจะซื้อรุ่นนั้น ถ้าต่ำกว่า ห้าแสน ไปเนี่ยมีโอกาสหลุดไปเจอรุ่นนั้น แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือถ้าเป็น majority brand ส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยทุกแบรนด์เนี่ยจะสามารถชาร์จ DC ได้นะครับ ถ้าจะจำอย่างหนึ่งก็คือว่า AC คนที่มีบ้านนะครับ คนที่มีบ้านอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะชาร์จ AC เป็นหลักไม่มีใครเอาตู้ DC ไปตั้งที่บ้านอยู่แล้ว เพราะมันมีราคาที่แพงสำหรับคนที่เดินทางไกลแล้วก็ต้องการทำเวลาก็จะใช้ DC นะครับ อย่างเช่นเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แน่นอนครับ คุณต้องใช้ตู้ชาร์จ DC อยู่ละ หรือการที่คุณจะอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็คุณจะต้องใช้งานรถประจำโดยที่ไม่มีที่ชาร์จอยู่ที่อพาร์ตเมนต์คุณก็ต้องอาจจะต้องใช้สถานี DC ประกอบกับสถานี AC เวลาคุณไปกินข้าวที่ห้างก็จะเป็น AC นะครับสลับกัน โอเค ความรู้ AC vs DC ระดับปานกลางนะครับ หรือว่า Intermediate ขึ้นมา ก็เป็นสำหรับคนที่อยากจะรู้ลึกขึ้นมาอีกนิดนึงละ เอามา เราเจาะลึกกันอีกนิดนึงแล้วกัน AC อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเป็นกระแสสลับนะครับ แรงดันของ AC และกระแสสลับทิศทางของ AC เนี่ยมันจะเกิดขึ้นสลับแบบหลายทิศทางนะครับ สลับทิศทางกันหลาย สิบ ครั้งต่อวินาที อย่างเช่น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยแหละมันจะเป็นไฟแบบกระพริบกระพริบเดี๋ยวจะเป็นคลื่นขึ้นมานะ เดี๋ยวเอาคลื่นตรงนี้ขึ้นมา ส่วนแหล่งจ่ายไฟส่วนใหญ่เนี่ยที่บ้านเราหรือจุดชาร์จสาธารณะทั่วไปในไทยจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ของในอเมริกาเนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เริ่มต้นนะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เนี่ยที่มันเสียบกันตามปลั๊กตามบ้านนะครับ แม้กระทั่งรถ Chevy Bolt ผมที่ใช้อยู่ตอนเนี้ยก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน DC เป็นกระแสตรงไหลทางเดียวนะครับ ตัวแบตเตอรี่ EV ทุกรุ่นก็จะใช้ DC เป็นรูปแบบในการเก็บพลังงานเป็นหลัก ส่วน DC ของแบตเนี่ยนะมันก็จะมีขั้นตอนที่แยกออกไปอีก แบตสมัยก่อนเนี่ยจะมีความจุ architecture สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ตอนนี้ architecture ของแบตเนี่ยมันขยับขึ้นไปเป็น แปดร้อย โวลต์ละ หลายค่ายอย่างเช่น XPeng ก็จะเป็น หกร้อย กว่าโวลต์นะครับ Porsche Taycan ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย โวลต์ Tesla Cybertruck ประมาณ แปดร้อย โวลต์ บี วาย ดี บี วาย ดี ก็ประมาณ หกร้อย up ละ หกร้อย โวลต์ up นะครับ จะมี Tesla Semi ที่ไป หนึ่งพัน โวลต์นะครับ แล้วแต่ว่าแต่ละค่ายจะเอารูปแบบของแบต architecture ก็คือสถาปัตยกรรมแบบ สี่ร้อย โวลต์หรือ แปดร้อย โวลต์มาวางขายกันนะครับ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหลังจากปี สองพันยี่สิบห้า ไปทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วว่าแบตจะเป็นรูปแบบของ แปดร้อย โวลต์ ข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถใช้กับสถานีชาร์จในไทยที่เป็นตู้กักแอมป์ได้อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปนี้นะครับ คือถ้ามันเป็น DC ที่มี แปดร้อย โวลต์ มันได้เปรียบกว่า สี่ร้อย โวลต์อยู่ละ เพราะว่าตู้ไทยเป็นตู้กักแอมป์กันเยอะ ก็คือสายจะเป็นสาย สองร้อย แอมป์ ดังนั้นถ้าโวลต์เยอะก็จะสามารถชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีการชาร์จ AC นะครับ ภายในอุปกรณ์รถก็เหมือนกันมี onboard charger ทำหน้าที่แปลงไฟจาก AC เป็น DC เข้าสู่แบต ความเร็วในการชาร์จของ onboard charger นั้นก็จะมีตามกำลังที่ตัวรถมีเลย อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปคือ Tesla Model สาม Long Range จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แต่ว่ารถค่ายอื่นก็จะมี เจ็ด กิโลวัตต์บ้าง สิบเอ็ด กิโลวัตต์บ้าง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์บ้าง อย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ที่ผมเคยไปขับมาก็ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า onboard charger ยิ่งรับไฟได้เยอะนะ ตัวรถในต้นทุนในการสร้างก็ยิ่งแพง ส่วนใหญ่แล้ว onboard charger ในบ้านเราท้องตลาดบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แต่มีบางค่ายก็ขึ้นไปเป็น สิบห้า บ้าง สิบเจ็ด บ้าง หรือ สิบเก้า กิโลวัตต์บ้างนะครับ อย่าง Tesla Model S ที่ขายกันในอเมริกาก็จะทำการชาร์จได้สูงสุดประมาณช่วงๆประมาณ ยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับมาถึงตัว DC Fast Charge ก็จะมีสถานีชาร์จที่ทำการแปลงเครื่องเป็นเครื่องแปลงไฟ DC AC เนี่ยมันคือมันเป็นไฟที่มาจากข้างนอกอยู่แล้ว เวลาเขาส่งไฟมาจากตามสายเนี่ยสายส่งเนี่ยมันจะเป็น AC จะมันจะต้องมีตัวแปลงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแปลงในรถก็เป็น onboard charger หรือว่าข้างนอกก็จะเป็นสถานีชาร์จนะตัวสถานีชาร์จก็จะแปลงเป็น DC แล้วก็จ่ายไฟตรงเข้ารถเลยนะครับ คราวนี้ตอนที่มันจ่ายไฟตรงเข้ารถเนี่ยมันก็จะมีตัวความแรงของแบตที่เขา limit มาให้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่กำหนดความแรงของแบตไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเอยหรือ บี เอ็ม เอส เอยตัวตัว บี เอ็ม เอส จะเป็นตัวกำหนดตัวหลักเลยว่าตัวแบตตัวนี้จะได้รับความแรงได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ความแรงของตัวรถที่รับได้อย่างเช่น Tesla Model สาม Long Range ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเป็น Tesla Cybertruck ก็ถึง ห้าร้อย กิโลวัตต์ อย่างเช่น Rivian Rivian จะได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ Porsche Taycan ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลวัตต์ ประมาณนี้นะครับ เอาละคราวนี้ลงมาลึกกันอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องกระแสไฟ voltage current แล้วก็ power กิโลวัตต์นะครับ voltage หรือว่าแรงดันไฟนั้นนะประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นหลักนะครับ กระแสไฟก็คือปริมาณการไหลของไฟที่เข้ามาในตัวรถก็คือเป็นแรงดันแรงอ่าไม่ใช่แรงดันละ เป็นกระแสไฟเป็นปริมาณการไหลแล้วล่ะนะครับ รูปนี้น่าจะเห็นภาพได้ดีเลย V I R นะครับผมจะเป็นรูปที่จะมีทั้ง voltage แล้วก็ amp แล้วก็แรงต้านทาน resistor นะครับไอ้ตัวนี้จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เอาละเรามานั่งดูสูตรกันหน่อยแล้วกัน power กิโลวัตต์ก็คือ voltage คูณ amp แล้วก็หารด้วย พัน นะครับทำไมต้อง พัน ด้วย เพราะว่าโวลต์คูณแอมป์มันได้เป็นวัตต์อยู่ละ คราวนี้แต่ว่าเราจะเอาหาสูตรเป็นกิโลวัตต์เนาะ เราก็ต้องหาร พัน เข้าไปนะครับ เพราะว่ากิโลก็คือ พัน สมมุติง่ายๆเลยนะครับ Single Phase สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ชาร์จไฟ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ AC นะครับ ก็ เจ็ดพันสองร้อย วัตต์ตั้ง แล้วก็หารด้วย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มันจะเท่ากับ สามสิบสองจุดเจ็ด แอมป์เนี่ยครับวิธีการคำนวณว่าที่ชาร์จเรากินไฟเท่าไหร่ แล้วเราก็หาเบรกเกอร์มารองรับตัวที่ชาร์จเราถ้า สามสิบสอง แอมป์ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เบรกเกอร์แบบ สามสิบสอง แอมป์เลยนะ ต้องใช้เบรกเกอร์ประมาณ สี่สิบ แอมป์แล้วกันให้มันเผื่อๆไว้หน่อย เพราะว่านี่มันคือ constant rate มันใช้ทั้งวันทั้งคืนนะอ่ะอีกอันนึงก็คือ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ AC นะครับใช้ไฟทั้งหมด หนึ่งหมื่น มื่นหนึ่งพัน วัตต์หาร สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะได้ ห้าสิบ แอมป์นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ไฟตัวนี้ ห้าสิบ แอมป์ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเบรกเกอร์ประมาณ ห้าสิบ แอมป์หรือ หกสิบ แอมป์อันนี้ก็แล้วแต่ไฟบ้านไฟบ้านที่ไทยผมไม่แน่ใจนะมันมี สองร้อยสี่สิบ โวลต์อะไรด้วยนะอันนี้ผมไม่ขอลงลึกละกันเนื่องจากไม่ได้อยู่ไทยนะอยู่ที่อเมริกาก็ประมาณนี้แหละครับวิธีการคิดง่ายๆประมาณนี้ครับถ้าอยู่ตรง intermediate แล้วขอแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับแบตใหญ่ชาร์จด้วยกำลังกิโลวัตต์เท่าไหร่นะครับและมันจะเท่ากับค่า C rate ของแบตเท่าไหร่ อันนี้ประเมินคร่าวๆ จริงๆ ค่า C rate ผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าวันนี้จะพูดอีกละกัน ตัวอย่างง่ายๆ สมมติแบต ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแล้วกัน แล้วชาร์จด้วยกำลังไฟ ห้าสิบ กิโลวัตต์จากตู้ชาร์จ เขาจะเรียกว่า หนึ่ง C แล้วก็จะเต็มภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่ากำลังส่งที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ ก็เท่ากับว่า หนึ่ง ชั่วโมงคุณจะได้ไฟไปทั้งหมด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ถ้าแบตคุณมี ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวก็เท่ากับว่าชั่วโมงหนึ่งคุณจะได้ไฟประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวคราวนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราชาร์จได้ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะครับ โดยที่แบตตัวตัวแบตยังอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ก็จะเท่ากับ สอง C นะครับ ตัว สอง C ก็เท่ากับครึ่งชั่วโมงเต็มในอุดมคติ แต่อย่าลืมนะว่ามันไม่ได้ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ตลอดเวลา ถ้าเกิดแบต ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแล้วมันไม่ได้วิ่ง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ตลอดเวลา ดังนั้นคุณก็ต้องมาหักลบกับเปอร์เซ็นต์ไทที่เหลือ สมมตินะมันวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แล้วจู่ๆมันก็อาจจะตัดลงตรงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือแค่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงนะ มันอาจจะเป็น สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็จะแตกต่างกันออกไป แต่เอาง่ายๆ วิธีการคิดง่ายๆ สมมตินะ ถ้าแบตคุณ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแล้วคุณสามารถอัดไฟได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลวัตต์เป็นเวลา สิบ นาทีได้ ก็เอา หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ไปหาร หกสิบ แล้วก็คูณ สิบ นะครับ ก็จะได้สูตรตามนี้เลย สามจุดสามสาม แล้วคูณ สิบ เข้าไปก็จะเป็น สามสิบสาม กิโลวัตต์ เท่ากับว่าคุณชาร์จ สิบ นาที คุณจะได้ไฟมาประมาณ สามสิบสาม กิโลวัตต์อาวนี่คือสูตรคำนวณง่ายๆ ยิ่งแบตมีค่า C เยอะนะครับ ยิ่งทำให้การชาร์จ DC นั้นเต็มเร็วขึ้น ค่า C rate จะมีผลที่ดีกับการที่รถเป็น performance car เป็น performance car พวกแบบ Tesla Model สาม Performance เนาะผมขอยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวผมฝั่งอเมริกาแล้วกัน Tesla Model สาม Performance เนี่ยจะมีแรงม้าหรือว่าการกินไฟอยู่ที่ประมาณช่วงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลวัตต์เนาะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ไอ้พวกเนี้ยมันสบายอยู่แล้วประมาณ สามร้อย กิโลวัตต์ ก็อัดปึ้งทีเดียวแล้วก็เท่ากับค่า C rate ประมาณ สาม สี่ สาม สี่ กว่าๆนะ สามจุดห้าสี่ ถึง สี่ C เพราะว่าตัว Tesla Model สาม Performance เนี่ยมันจะมีแบตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ถึง แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวก็แล้วแต่ว่ารุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่สร้างปีไหนนะครับก็ปีหลังๆก็ประมาณ แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวดังนั้นค่า C rate ประมาณ สาม กว่าๆสาม สี่ กว่าๆการชาร์จไฟเหมือนกันก็ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันว่าแบตมี เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ก็ประมาณ สามจุดห้าสี่ กว่าๆนะครับ ค่า C rate ของแบตก็เป็นตัวชี้วัดเหมือนกันว่ารถจะแพงหรือไม่แพงยิ่งค่า C rate สูง ตัวรถก็จะมีราคาแพงมากขึ้นนะครับ รวมไปถึง Architecture แบต แปดร้อย โวลต์กับ สี่ร้อย โวลต์ด้วย ถ้ามีแบต Architecture แปดร้อย โวลต์ขึ้นมาก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ต้นทุนในการที่จะสามารถแปลงตัวแบตจาก สี่ร้อย เป็น แปดร้อย โวลต์ได้ มันก็จะมีต้นทุนที่แพงกว่าตัว รถที่เป็น Architecture สี่ร้อย โวลต์เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้สรุปอย่างนี้ก็คือว่าถ้าคุณชาร์จ AC ที่บ้านประจำ Architecture แปดร้อย โวลต์อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นกับคุณเลย ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าคุณขับรถทริปออกต่างจังหวัดในประเทศไทย Architecture แปดร้อย โวลต์จะเป็น Architecture ที่ได้เปรียบที่สุด ถ้าไม่นับ Tesla Supercharger นะที่มันตอบโจทย์คนที่ใช้รถ Tesla แบต สี่ร้อย โวลต์อยู่ละ เพราะว่าตัวสถานีชาร์จมันสามารถทำ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์อยู่ละ กลายเป็นว่าถ้ามองกันระยะยาวเรื่องการทำรถทริปหรือว่าการที่จะเอารถมาแข่งหรือขับ performance เนี่ยค่า C-rate สูงๆ หรือการที่มีแบตที่สามารถชาร์จได้จากสถานีชาร์จ แปดร้อย โวลต์ก็จะเป็นตัวได้เปรียบในประเทศไทยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการเจาะลึกทั้งทฤษฎีไฟฟ้าระบบแบตเตอรี่และการจัดการพลังงานนะครับ ยกตัวอย่างก็จาก Tesla Model สาม Long Range นะครับ เส้นทางของการทำงานตัวไฟจาก grid เนี่ยมันเข้ามาที่ตัว อี วี Charger ของรถก่อน จากนั้นไฟตัว อี วี Charger ของรถเนี่ยมันก็เสียบสายเข้าไปตัวที่รถใช่ไหมที่รถก็เข้า Onboard Charger ตอน Onboard Charger เนี่ยมันก็จะมีตัว Rectify Rectification หรือ Regulation ด้วยนะครับ แล้วก็จากนั้นค่อยจ่ายไฟเข้า DC ของรถนะครับ ตัว โอ บี ซี เนี่ยก็คือ Onboard Charger นะครับจะมีตัว rectify คือแปลงไฟจาก AC เป็น DC นะครับ แล้วก็ regulate นะครับ ควบคุมกระแสไฟแรงดันให้เหมาะสมกับตัวแบต ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ถ้าเกิดแบตมันใกล้เต็มแล้ว ก็ต้องลดปริมาณกิโลวัตต์ลงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดแบตยังไม่เต็มก็อาจจะอัดประมาณปริมาณกิโลวัตต์ที่มันสูงสุดเท่าที่ตัวรถจะรับได้ อย่างเช่น Tesla Model สาม Long Range รับไฟได้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ก็จะรับไฟอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปว่าตัว charger ของ AC และ DC นะครับ จะมีตัว handshake ทุกยี่ห้อมันมีหมดแหละ แต่ว่าตัวของ Tesla จะดูง่ายสุดละเป็น standard แล้วกัน ก็คือเสียบไปปึ้งจะมีตัวไฟสีน้ำเงินกระพริบตรงโลโก้ของ Tesla นะครับ มันคือการทำการ handshake กันนะว่าคุยกันผ่าน Link Data ว่าเอ้ยเราควรจะรับไฟที่เท่าไหร่เอ้ยตัวจ่ายมาจ่ายที่เท่าไหร่ แล้วก็จากนั้นทำการ handshake แล้วก็ส่งไฟให้กันนะครับ มันจะมีตัวสะพานข้อมูลอยู่ตรงหัวชาร์จนะครับผม DC Charging Pad นะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือไฟกระแสไฟมาจากหลวงไฟ grid นะฮะ ไฟไฟหลวงเนี่ยเข้ามาอยู่ที่สถานีชาร์จ DC แล้วก็ส่งตรงเข้าที่แบตนะครับ ตัวรถเนี่ยยังใช้ บี เอ็ม เอส คุยกับสถานีด้วยนะ คือสังเกตไหมว่าเวลาเราไปชาร์จ DC ตามสถานีแล้วอะมันไม่ได้แปลว่าเราจะรับไฟ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ตลอดเวลานะครับ เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะ คือพอมันเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเนี่ยตัวแบตเนี่ยมันจะเริ่มลดเป็นกราฟอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีการที่ บี เอ็ม เอส ของตัวแบตเตอรี่รถเนี่ยคุยกับสถานีตลอดเวลา เฮ้ย ตอนนี้แบตมันรับขีดจำกัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะ ส่งไฟมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่สมมุติสถานีชาร์จมันโดน drop ไฟแบบเป็นสถานี low priority ก็ได้โดน drop ไฟขึ้นมานะครับ จากที่มันเคยจะต้องส่งไฟได้ สองร้อย กิโลวัตต์เผอิญมีคนมาชาร์จข้างๆตู้อาจจะ drop ลงเหลือ ร้อย กิโลวัตต์ ตัวตู้ก็จะคุยกับ บี เอ็ม เอส ด้วยว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะ drop ไฟลง ร้อย กิโลวัตต์แล้วนะ เพราะลด power hungry ลงนะครับ เพื่อให้มันคุยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสถานีชาร์จเนี่ยมันจะคุยกับตัวรถตลอดเวลานะครับ สถานีชาร์จใหญ่ๆเนี่ยจ่ายไฟเป็นกิโลวัตต์ได้สูงกว่าการจ่ายไฟแบบ AC อยู่แล้ว เพราะไอ้ตัวควบคุมทุกอย่างเลยตัวแปลงไฟจาก AC เป็น DC อ่ะมันไปอยู่ที่ตู้ มันไปอยู่ที่ตู้ ดังนั้นเนี่ยก็รับไฟได้มากกว่าอยู่ละ อย่าลืมนะว่าปลายทางของไฟที่ไม่ว่าจะมาจาก AC หรือ DC อ่ะท้ายปลายทางมันคือ DC นะครับ ก็คือไปอยู่ที่ตัวแบตทำไมแบต อี วี ถึงเป็นตัวจำกัดสูงสุดของหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นช่วงแรงดันไฟของแบตเนี่ย อี วี แต่ละรุ่นเนี่ย อย่างเช่น Tesla Model สาม Long Range เนี่ย จะรับไฟอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์ เป็น nominal charging แล้วก็บางรุ่นอย่างเช่น Tesla Cybertruck จะรับได้ถึง แปดร้อย โวลต์ Tesla Semi รับถึง หนึ่งพัน โวลต์ บี วาย ดี Seal บี วาย ดี อ่าจะรับอยู่ช่วงประมาณ หกร้อย กว่า ๆ แล้วกันนะครับ ใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็พิมพ์กันมาในคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ XPeng จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องจ่ายไฟมันต้องทำงานสอดคล้องกับแรงดันพวกนั้นตลอดเวลา ไม่งั้นเขาเรียกว่า <laughs> มันก็ชนกันมันก็ตุ้มตามนะฮะ ก็อาจจะมีโอกาสที่หยุดทำงานดีกว่า ส่วนใหญ่แล้ว บี เอ็ม เอส จะเป็นตัวที่ฉลาดมากที่อยู่ในระดับ Production Car เนี่ย ถ้ารู้ว่าไฟมันเกินหรือไฟมันขาดหรือมันตกหรือที่มันคุยกันไม่รู้เรื่อง มันมัน shutdown ตัวเองเลย มันไม่ปล่อยให้รถไหม้แล้วนะครับ สารเคมีแบตกับ C rate ผมได้พูดไปแล้วนะครับ เซลล์ของแบตเนี่ยมันก็มีค่า C rate ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่า C rate ที่ได้เพิ่มขึ้นมา มันก็มีข้อเสียนะ ค่า C rate ที่เพิ่มขึ้นมา มันก็จะทำให้แบตมีความร้อนที่เพิ่มขึ้น ยิ่ง C rate สูง การชาร์จไฟได้รับกำลังสูงนะครับ เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้ว ถ้าเกิดได้รับกำลังค่า C rate สูงๆ อย่างเช่น คุณชาร์จไฟที่ สามจุดห้า C แน่นอนแหละ มันยิ่งมันทำการ stretch แบตก็คือทำให้แบตเนี่ยมันเครียด ทำ <laughs> ให้แบตมันทำงานหนักมากกว่าการชาร์จไฟแบบ หนึ่ง C อยู่ละ ดังนั้นเนี่ยยิ่งความร้อนสูงก็ต้องมีการระบบการจัดการแบตเตอรี่ cooling ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีการจัดการปัญหาที่ดีขึ้น ส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่กังวลละค่ายรถในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็น บี วาย ดี XPeng จี เอ ซี หรือจะเป็น Tesla พวกนี้ระบบการจัดการบริหาร บี เอ็ม เอส ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าดีแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ต้องมานั่งคำนึงถึงเรื่องพวกนี้นะครับ การจัดการบริหารความร้อนก็คือตัวแบตเตอรี่ cooling นะครับผม สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีนะบางรุ่น อย่างเช่นตัวนิสสันใบไม้ก็ได้ <laughs> ตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่มีตัวจัดการบริหารความร้อนแบบ liquid cooling มันเป็นพัดลมเป่าแบตซึ่งทำให้แบตมันเสื่อมเร็วนะครับ แต่สมัยเนี้ยไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้ละ thermal management ของตัวรถต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับอ่ะผมขอเจาะลึกอีกนิดนึงแล้วกัน ก็อยากยกตัวอย่าง Tesla Model สาม Long Range ขึ้นมาเลยนะครับ ความจุแบตอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ถึง แปดสิบสอง กิโลวัตต์ hour on board charger อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สาม เฟสในบาง คือถ้าในประเทศไทย สิบเอ็ด กิโลวัตต์น่าจะเป็น สาม เฟสแล้วล่ะ ที่ที่อเมริกามัน สาม เฟสตั้งแต่ เจ็ด กิโลวัตต์แล้วนะครับ แรงดันแบตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โวลต์นะครับทำ DC Fast Charge ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ตามสเปค Tesla Supercharger วี สาม แล้วก็ค่า C rate ของ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ก็อยู่ประมาณช่วง สามจุดสามสี่ นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่แบตยังไม่เต็ม แล้วก็อุณหภูมิยังอยู่ในช่วงที่เหมาะสม สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ไม่ได้ทำได้ตลอดเวลานะ ดู learning ดู curve ตรงนี้ไว้นะครับ มันทำได้ในช่วงประมาณ สามสิบ ถึง ประมาณช่วง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแบตเตอรี่ pre-condition อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า Tesla ถือว่าทำมา แต่ไม่รู้ค่ายอื่นทำว่านะ อย่าง Rivian ก็ทำนะ เวลาเรา navigate ไปที่สถานีชาร์จนะครับ ก็คืออย่างเช่นของ Rivian ก็เป็นขึ้นมาตรงนี้เลย ตอนที่ผม navigate ไปที่สถานีชาร์จเนี่ย ตัว Rivian เนี่ย ตัว Rivian เนี่ย มันจะทำการอุ่นแบตขึ้นมา เหมือนกับ Tesla นะครับ การอุ่นแบตแบตเตอรี่ pre-condition Tesla เนี่ยมีระบบอุ่นแบตก่อนถึงสถานี DC Fast Charge ที่เป็น Tesla Supercharger นะ แต่ถ้าเกิดคุณ navigate ไปที่สถานี DC เนี่ย ในอเมริการู้สึกว่ายังไม่มีการอุ่นแบตนะ ถ้าเกิดที่ไทยมีการอุ่นแบตก็บอกมาแล้วกัน อุณหภูมิแบตจะอยู่ที่ประมาณช่วง สามสิบสองถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับทำไมต้องเป็นอุณหภูมิประมาณนี้ อุณหภูมิ optimal charging condition ที่ดีที่สุดก็คือ สามสิบสอง องศาเซลเซียสถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะ และมันจะรับกำลังไฟได้ดีที่สุดก็คือทำให้แบตมันรับทำให้เหมือนกับกระตุ้นให้แบตมันรับค่า C-rate ที่ดีที่สุดนะครับ สถานีชาร์จ DC เนี่ยมันมีแบบบอร์ดแปลงไฟอยู่นอกตัวรถอยู่ละ ดังนั้นเนี่ยตัวรถไม่จำเป็นจะต้องเอา on board charger ของ DC ไปไหนนะครับ เพราะว่ามันก็คือ DC to DC อะเนาะ DC charger เนี่ยจะทำหน้าที่แปลงไฟ AC เป็น DC เนาะที่ผมพูดไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยไอตัว on board charger ที่มันแปลงไฟจาก convert จาก AC เป็น DC มันไปอยู่ตรงสถานี ดังนั้นความร้อนเนี่ยมันก็ไปเกิดขึ้นที่สถานีด้วยนะ จะเห็นได้ว่าเวลาเราชาร์จไฟที่ตู้ตามตู้ต่างๆของสถานี DC Fast Charge เนี่ยในประเทศไทย Fast Charging นะในแม้กระทั่งในอเมริกาก็ตามเนี่ยมันจะเกิดความร้อนที่สายสายชาร์จ แล้วมันจะเกิดความร้อนที่ตู้ด้วยนะครับ ตู้เนี่ยจะเริ่มพ่นความร้อนออกมา แล้วก็จะมีพัดลมเป่าออกมานะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องค่า C-rate แล้วก็ระยะเวลาการชาร์จนะครับเขาเรียกว่า tapering นะครับ tapering คือช่วงที่แบตใกล้เต็ม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตดีๆนะรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นเลย พอแบตมันใกล้เต็มประมาณช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บี เอ็ม เอส จะทำการลดกระแสไฟลงแบบเห็นได้ชัดเลย เพื่อป้องกันความร้อนแล้วก็รักษาสภาพเซลล์แบตนะครับ ช่วงที่ชาร์จได้เร็วที่สุดและดีที่สุดเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Tesla นะ แต่บางรุ่นเนี่ยของหลายหลายค่ายเลยที่ไทยอย่างเช่นผมเห็นแก๊กไอไอออนอะไรเนี่ยนะที่สามารถรับไฟแบบระดับ ร้อย กิโลวัตต์ได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำออกมาได้ดีมาก แต่เราต้องมาดูระยะยาวนะครับ การที่รับไฟเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะ เพราะว่าที่ Tesla กดค่า C-rate หลังจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอ่ะ เพราะไม่ต้องการให้แบตมันเสื่อมเร็ว แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าค่ายที่มาผลิตแบตให้กับรถยี่ห้อต่างๆในไทยอ่ะเขาวางแผนกันยังไง บางทีอัดค่า C-rate ไม่หยุดกระจุยกระจายเลย แต่เราต้องมาดูอีกทีว่าหลังที่หมดอายุประกันรถแล้วอ่ะตัว เอส โอ เอช State of Health ของแบตแต่ละค่ายจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะติดตามไปกับทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่า DC เนี่ยมันออกแบบมาให้เดินทางไกลก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วเท่ากันทุกค่าย แล้วก็ไม่ได้เร็วต่างกันทุกค่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าความเร็วที่มันสามารถอัดได้ถึง สองร้อย กิโลวัตต์ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลวัตต์ คุณจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของการชาร์จที่แบบเฮ้ยเดินเข้าไปชาร์จแล้วต้องรอต่างกันประมาณครึ่งชั่วโมง มันจะต่างกันประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแหละ มันคงไม่ต่างกันแบบระดับครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงละ ดังนั้นเนี่ยก็ดูรถตามท้องตลาดไปนะครับ อย่าง Tesla Model สาม Long Range ที่ผมเคยเอาไปขับชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบ นาที ผมก็เพียงพอละ พอแล้วครับ มันก็ไม่ได้ต้องการเร็วอะไรกว่านั้นละนะครับ เพราะว่ากินเบอร์เกอร์เข้าห้องน้ำ กลับมาที่รถเช็ดมือ ไปได้เลยนะครับประมาณนี้ก็อย่างที่บอกว่า DC เนี่ยมันมีความสำคัญเฉพาะตอนเดินทางไกล แล้วก็มันช่วยประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องรอนาน ถ้าระบบ charging ของตัวแบตเนี่ยสามารถรองรับการชาร์จได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ขึ้นไปอ่ะคุณอยู่ในปั๊มได้ไม่เกิน สี่สิบ นาทีคุณต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็จะเริ่มเต็มแล้วนะครับ ระยะเวลาการรอจะอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วกันผมให้ประมาณนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าแบตคุณรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แล้วคุณจะ expect ว่าเฮ้ยคุณจะคาดหวังว่าเวลาคุณไปถึงปั๊มแล้วคุณจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะ เพราะว่ามันมีปัจจัยอยู่ที่ว่าสถานีชาร์จเขาจะปล่อยไฟมาที่เท่าไหร่ด้วย แล้วก็เรื่อง architecture แบต สี่ร้อย โวลต์ที่ แปดร้อย โวลต์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าในไทยมันมีตู้กักแอมป์สองร้อย แอมป์ด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปชาร์จกับตู้กักแอมป์นะสมมตินะเจอตู้กักแอมป์เข้าไป สองร้อย แอมป์ สี่ร้อย โวลต์ไม่ได้รับไฟได้ดีเลย แปดร้อย โวลต์จะรับไฟได้ดีกว่า เพราะว่าตัวโวลต์ของไทยเนี่ยตู้หลายตู้เนี่ยจะเป็น พัน วี ดี ซี เนาะก็คือจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ พัน แล้วก็ถ้าเกิดรถคุณเป็น architecture แปดร้อย โวลต์และตู้ดันจ่ายไฟได้แบบไม่มีไม่มีเพดานไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นเนี่ยตู้กักแอมป์แต่ว่าโวลต์คุณสูงคุณไปเนี่ยคุณจะได้ไฟมากกว่ารถเทสลาที่ไปด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันมันมีเรื่องที่เป็นปัจจัยอยู่ทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง คือถ้าเจอตู้กักแอมป์แบต แปดร้อย โวลต์จะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเกิดตู้ไม่ได้กักแอมป์ด้วยหรือตู้กักแอมป์แต่ดันไปว่าสถานีติด low priority คุณไปชาร์จ คุณก็ช้าเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่ที่สเปคแบต อย่างที่ สาม ก็คือสเปคแบตนะครับ ตัวสเปคแบต architecture แปดร้อย โวลต์ของแต่ละค่ายไม่เหมือนกันนะครับ Taycan เอยฮุนไดเอย XPeng เอย บี วาย ดี เอยนะครับเขาบอก แปดร้อย โวลต์กันหมด แต่มัน แปดร้อย โวลต์แบบมันไม่เต็ม มันไม่เต็ม แปดร้อย โวลต์กันทุกคันนะ เช่น XPeng จะอยู่ที่ หกร้อย หรืออ่า บี วาย ดี จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย หกร้อย กว่าๆแล้วกัน ผมจำไม่ได้ตัวเลขนะของ บี วาย ดี ใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ บี วาย ดี Seal พิมพ์ลงมาด้วยนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยอ่ามันก็แน่นอยู่แล้วลดราคาขนาดนั้นก็เป็นธรรมดานะครับคำถามที่ผมคิดเอาเองนะว่าทำไมเราไม่ติด DC ที่บ้านวะทำไมจะต้องไปติด AC ด้วยสงสัยกันไหมเพราะว่าคิดง่ายๆดิ DC มันชาร์จได้ดีกว่าได้เร็วกว่า AC อยู่แล้วใช่ไหม AC ข้อจำกัดมันคือ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ แต่ DC อ่ะคุณสามารถ up to สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ก็ได้ แต่ทำไมไม่ติดที่บ้านกันนะทำไมไม่ติดที่บ้านกัน คืออาจจะมีก็ได้นะสำหรับคนที่มีเงินถุงเงินถังอะแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ DC Charger ขนาดเล็กประมาณ ยี่สิบ กิโลวัตต์อ่ะก็ปาไปแสนห้านะฮะน่าจะเกินกว่านั้นอีกอ่ะนี่ยังไม่ได้รวมค่าเดินสายทำสายไฟมาเลยนะ คือต้องมองว่าบ้านคุณทำอาชีพอะไรอ่ะ ถ้าเกิดคุณทำเป็นอู่แท็กซี่อ่ะ ผมว่า DC ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์อาจจะคุ้มนะ เพราะว่ารถแท็กซี่มาปุ๊บเสียบชาร์จเลยจ่ายคิดไฟเข้าไปเลยคิดไฟเข้าไปไอ้เนี่ยคุ้ม แต่ถ้าบ้านคุณแบบหาเช้ากินค่ำอ่ะไม่ได้ต้องการใช้รถเหมือนแบบว่าที่สิบนาทีต้องออกเลยนะ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวต้องออกนะ คือจอดข้ามคืนได้ AC ก็พอแล้วครับ เครื่องชาร์จ AC เนี่ยเท่าที่อยู่ในทำตามท้องตลาด เริ่มตั้งแต่ portable charger ตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน บาทจนไปถึง charger แบบดีๆเลยประมาณ ห้าหมื่น บาทก็มี ซึ่ง ห้าหมื่น บาทมันก็เพียงพอละกับที่แบบว่าจะชาร์จ AC สิบเอ็ด กิโลวัตต์หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ราคามันค่อนข้างจะต่างกัน เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะต่างกันมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บทสรุปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบ easy normal hard หรือชอบโหมดไหน คอมเมนต์กันมา อยากให้ผมไปทางโหมดไหน ผมคิดว่าการทำวิดีโอแบบเนี้ยมันก็challenge ผมดีนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า audience ของผมอะชอบอยู่ในเลเวลไหนมากที่สุด คุณมาโหวตกันดีกว่าว่าคุณชอบโหมดไหนมากที่สุด ก็วันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ละกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วคอมเมนต์กันมาด้วย ชอบโหมด easy normal หรือ hard นะครับ ถ้ามีโอกาสอนาคตเดี๋ยวผมจะได้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีก ผมจะได้ทำเรื่องยากๆให้มันเป็นเรื่องง่ายๆได้ทีนะฮะ อย่างเช่นเรื่อง transformer ที่เป็นอยู่ในรถของ Tesla นะครับ ตัวตัวที่ให้ให้กล้องอ่ะมันสามารถจับภาพได้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะให้มันเจาะลึกไปเลยไหมเพื่อให้คนแบบไม่ต้องมานั่งรู้อีกรอบหรือบางทีเนี่ยจะมีแบบนักเลงคีย์บอร์ดนะที่เขารู้จริงๆอ่ะเขาจะมานั่งพิมพ์ให้มันลึกๆลงไปอีกอ่ะแล้วเราก็มานั่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำลึกไปเลยแต่พอเราทำลึกไปเลยคนมันไม่เข้าใจอ่ะคนกลุ่มกว้างก็ไม่เข้าใจเพราะแต่พอนั้นเราทำตื้นมันก็จะมีคนที่มาบอกว่าเฮ้ย มันยังลึกได้อีกนะ ผมก็เลยไม่รู้จริงๆว่าชอบแบบไหนกันนะครับ พิมพ์กันเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย